สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการบันเทิงสมาคมครับ รายการที่เราจะไปอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงแบบอัปเดตก่อนใครครับ วันนี้คุณผู้ชมทุกท่านกลับมาอยู่กับผมทัศชัยชนะการเช่นเดิมนะครับที่จะคอยนำข่าวสารข่าวเด็ดข่าวดังมาฝากคุณผู้ชมนะครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ครับผ่านทางช่อง S Channel Beauty Station ครับวันนี้เช่นเดิมครับมีข่าวมากมายมาฝากคุณผู้ชมนะครับรวมไปถึงนะครับติดตามความเคลื่อนไหวของเหล่าดาราศิลปิน ที่อยู่ในใจคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันครับแต่ว่าวันนี้จะมีข่าวของใครบ้างนั้น ไปติดตามชมได้ในไฮไลท์กันก่อนเลยครับมาริโอเมาเลอร์รับควงสาวจันจิช้อปปิ้งลั่นไม่คิดปิดปัดเป็นพ่อบุญทุ่มย้ำสถานะยังศึกษากันอยู่ไม่พร้อมเรียกแฟนเชียร์ที่คำพรเผยเรื่องสัญญาตอนนี้ฟรีแลนซ์เต็มตัวแจ้งเรื่องคอมเมนต์แรงลั่นไม่บั่นทอนจิตใจโอมัชชารับบินศัลยกรรมเกาหลีลั่นไม่เป๊ะก็ทำใหม่ปัดดูดไขมันใต้ตายันไม่คิดทำอะไรเพิ่มแล้วนิวเคลียร์ควงเพชรจ้าฟุ้งส่งดอกกุหลาบเซอร์ไพรส์ฝ่ายชายที่บ้านอุบมูลค่าของขวัญเพชรจ้าแย้มเตรียมของขวัญไว้แล้วลั่นพร้อมแต่งงานพร้อมเรือนหอร้อยล้านเนยเนโกจัมปลื้มกระแสถ่ายแบบเซ็กซี่ดีอุบตอบค่าตัวรับเซ็กซี่ที่สุดที่เคยผ่านมาปัด up size หน้าอกดูใหญ่ขึ้นเปรยหวานใจห่วงถ่ายเซ็กซี่